จบลงไปนั้นนะครับ ก็เป็นการขับร้องอานาชีจากนักเรียนกลุ่มดารุไอตามโรงเรียนดารุสลามของเรานะครับไพเราะจริงๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านักเรียนกลุ่มนี้นะครับกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เท่านั้นเองนะครับ ความสามารถเกินตัวจริงๆนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมความงดงามจากการแสดง choral speaking ภาษามาลายู จากนักเรียนโรงเรียนดารุสลามจะงดงามเพียงใดนะครับ ขอเชิญนักแสดงขึ้นบนเวทีได้เลยครับ
Thank you for that excellent recitation of Anashid. And next, we would like to invite the choral speaking in Melayu language from Darussalam School students. Please come on the stage.
جزاهم الله خيرا. والآن هيا نشاهد إلى مسرحية Choral Speaking باللغة الملايوية، فليتفضل مشكورا.